แนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2568 คุยกับโต๊ะจัดเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย 5 คู่สำหรับวันนี้
สำหรับคู่แรกคุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่าง Ipswich Town ที่บุกไปเล่นในบ้านของ Coventry จากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนเวลาตี 1คืนนี้ Ipswich Town ได้รับแต้มกลับไปอย่างแน่นอน คู่ที่ 2 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเจ้าบ้านอย่าง Middlesbrough ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Hull City จากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนเวลาตี 2:45 พูดได้ว่าปีนี้เจอกันไป 2 หน Hull City ยังไม่ชนะ Middlesbrough เลย คู่ที่ 3 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างเปรสตันที่บุกไปเล่นในบ้านของเร็กซ์แฮมจากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนเวลาตี 2:45 เพราะตอนนี้ฟอร์มเร็กซ์แฮมดูไม่มีธงเอาซะเลย คู่ที่ 4 คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ที่บุกไปเล่นในบ้านของมิลวอลจากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนเวลาตี 2:45 เนื่องด้วยฟอร์มบริสตอลซิตี้กำลังพุ่ง ส่วนมิลวอลกำลังล่วง และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ คุยกับโต๊ะเลือกเชียร์เป็นทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดที่บุกไปเล่นในบ้านของนอริชซิตี้จากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตอนเวลาตี 2:45 บอกได้เลยวัตฟอร์ดทั้งใจ
ก็จบกันไปสำหรับแนวทางฟุตบอลคุยกับโต๊ะในค่ำคืนวันที่ 29 ธันวาคม 2568 หากรับชมกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ทิ้งท้ายทางลัดของความสนุกสามารถดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ